แดดออกมาทอนเกือบได้นอนลาน
สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง
สิตายอยู่ดอก
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อนอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว เมืองนอก สิพาบ่าวมุงไปสูดอากาศข้างนอกพี่น้อง สูดอากาศสดข้างนอก เพิ่นหากะลุกแต่ไข้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดอาการไข้ สิพาไปรับลมนี่ พาไปรับลมว่าซั่น <coughs> โอ้ย
ยาวก็บ่เอามา
อ้าว หนาวซั่นบ่ สิพาไปเฮือนบ่าวจ่อยพี่น้องเอ้ย ไปเยี่ยมเบิ่งน้องขวัญ น้องขวัญบ่สบาย หลายมื้อเลย ได้หลายมื้อเลย แต่มื้อข้อยเอากับข้าวมาส่ง อุ้ย มันขายนะ ขวัญนะ ตอนนี้ยังลุกบ่ได้ ก็เลยสิไปเยี่ยมเบิ่ง
สบายดีท่านผู้ชม
ว้าย เอามาแต่ไส ลุกบ่ได้มื้อนี้นั่น ลุกบ่ได้หลายๆ มื้อเนาะ เฮาสิกินยากะ
พี่น้อง
กินยากะย้านกินบ่ได้แม่ว่ะ
เอาไหม
ย้านมันถ่มบ่ ย้านมันกลืน
เอาไหม
เอาอะไร
เอาไหม
เอาอะไร
เอาไหม เอาไหม
เอาอะไรหรือ
เอาไหม
เอาไหม จริงเหรอ แม่นติไหมน่ะ
เอาไหม
โด โด ไปนำมันก็ แม่น จะไปยังไหม โอ้ย
เอาไหม
ไม่เอา <laughs> ไม่อยากได้ไหมแบบนี้
ขนมัน
ขนแมว มันไม่มีขน
อย่าดอก บ่แม่นเสือ
อี จินดาน้อย มันยังกินอ่ะ ฮะ จินดา จินดา มาไว้ มา มา โอ้ย โตคือหล่ออีแท้เอ้ย ฮะ บ่ คือหล่ออยู่แท้ ถูหญ้านะ ถูนะ สบายดีป้าลุงนะแม่ มอมแมมแท้ มาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่ง ถูแล้ว ถูจ้าแล้ว ฮะ ขวัญอยู่ในบ่ละไผ ไข้บ่ ย่างบ่ได้
ข้าวกินบ่ได้
อ้าว เป็นหยัง
เจ็บคอ ข้าวกินบ่ได้
มาใส่ป้า มาแต่หาเขียด กี่เดียวไปขุดจิหล่อซะเนาะ ได้บ่ ได้บ่เขียด เออ เออ มาเยี่ยมน้องขวัญ ลุกบ่ได้
ลุกนั่งได้ ย่างบ่ได้
ย่างบ่ได้
ย่างบ่ได้ พอเข้านอนต้องอุ้มเข้านอน
เออ
ฮอดก็ตดบ่ได้ นั่งอย่างเดียว
เออ ไข้บ่ ทำอิดน่ะ
เป็นไข้ เป็นไข้ของ เสีย เป็นไข้
เออ ลุกนั่งได้
นั่งได้
ไปบ่ได้ บ่ได้บัดนี้
บ่ได้
โด ตอดไปไสก็บ่ได้บ่เด่น
ออกไปข้างนอกแล้วอุ้มออกไปนั่งนอก
เออ เซาไข้พัดย่างบ่ได้บัดนี้
บอกว่าตั้งแต่มันเป็นไข้มันย่างบ่ได้ ไปใกล้มันย่างบ่ได้ พอเซาดีๆ มันไปย่างเลย
อยากออกมานอกบ่จัก
เอาบ่
อยากออกมาเบิ่งอยู่นอกแล้วนี่ ลุกบ่ได้ ย่างบ่ได้ พี่น้องเอ้ย น้องขวัญน่ะพี่น้อง สิไปไสก็ต้องอุ้มต้องโซมเอา ตอดก็ตอดบ่ได้บัดนี้
กี่นั่งอยู่แล้ว
ย่างบ่ได้
ก็ตะกี้กันแน่
ตั้งแต่เป็นไข้มานี่
ตะกี้กันแน่นี่แล้วจนเบิด70,000จะได้เข้าก็จะไปย่างได้ หาทำงานรับจ้าง
จินดา มาสบายกล้องดีกล้องไหม
ร่วงกัน
น้องขวัญน่ะเพิ่นย่างบ่ได้
ไข่เนาะไข่แล้วก็
ตอดไปก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยได้แต่นั่งอยู่บ่อนเก่าเอานั่งไว้ไสก็นั่งอยู่หันเลย
นอนอยู่บ้านกันเนาะ
เข้านอนอุ้มเข้าไป
ฮะ
บ่นก่อนมัน
จินดา ปุ๊ไปหากับขวัญไหม พาได้แต่นั่งอยู่บ่อนเก่าแล้วเนาะบาดเนี่ย
ก็ปลาน้ำมอโซฮักเบิดเบิด แต่คนอะไรเอาเขา
ไก่ก็โอ้ย
ต้มข้าวให้กิน
ลอยไปไส
ต้มข้าวให้กินก็กินบ่ได้
ก็
ยัง
กินหยังก็บ่ได้บ่เด่นน่ะ
บ่ได้นมกินเข้าไปก็อ้วกออก
เออ
มันเอ้ย
กินได้มาพี่ไป
มาไหมมาไหม
บ่ไปได้บ่ไปได้คำแล้ว กินหยังก็กินบ่ได้ข้าวน้ำข้าวต้มก็กินบ่ได้บ่
บ่ได้ต้มข้าว ต้มข้าวให้กินก็กินสองคำบ่กินอยากกิน
เจ็บคอจ้ะ
ซื้อยาแก้เจ็บคอให้กินแล้วยังเศร้า
เนี่ยยังไอกัน <laughs> เลยไปนำไอ้มุงบ่
ว่าหยังก็เดียวนี่ฮะ รถน้ำว่าวน้ำอยู่
ว่า ถามว่าเจ้ามาหยังจ้า
คือมุมแท้หนานะฮะ คือบ่ล่างนะ บ่
เป็นหวัดก็ยังบ่เศร้าเลยก็
แล้วก็เป็นหวัดบ่
<coughs> บ่ได้จังบ่เห็นไป บ่เห็นไปทางใด <coughs> โอ้ย ลอย มึงอยู่นำแม่นางบ่ เมื่อบ่
เมื่อบ่เมื่อหาปะเตียง เมื่อบ่ ฮะ เมื่อบ่ เออ
ใกล้สิเข้าเฮือนแล้วนะ
เออ
เออแล้วยังเมื่อหาปะเตียง
นี่
ไข่ตั้งแต่พุ่นอยู่หากะเช้านี่บ่หรือว่านั่นใด
เศร้าเมื่อวานก็เมื่อวาน
มาพอ
หากะเช้า
มาเศร้า มื้อนี้มื้อที่สองเศร้าอะ หมอไข้
นี่ ลิงเนาะ
อันไข่นั่นก็แต่มื้อพุ
ตักมาเลย
มือ
อาทิตย์ก่อนพุ
ลูกพอบ้านเสียนะ ตัวมันน่ะ
อ๋อ
ลูกบ้านเสียมันก็เป็นไข้ทันที
ไปใช้นั่นนะ มาพี่ไว้
นะไหม
มาพี่มาพี่ มัน เลยก็ไข่มาไข่ เลยจักมื้อ
เป็นอาทิตย์ปลายเลย
เอออาทิตย์ปลายแหละ
ซื้อยากินยาซื้อยากินยาก็หมดไปหลายแล้ว
อืม มันไข่แล้วมันก็
ตักกินนี่
บ่ได้ลุกย่างเลยบ่
บ่ มันบ่ยากเลย
ตักกองใหม่เดิน
มันนอนนอนบ่แต่ลุกขึ้นก็ลุกบ่ได้เนี่ยพอลุก มันตรงนี้เอวมันจะแข็งบีบให้มันนั่ง
อืม
มันหากันนั่งได้ เส้นมัน
เอา
จะแข็งนะ
ตักอีกกองจุ่มเด้อ
อืม
ตักตัก เอาบอกให้ตักปฏิฮู นี่นี่เห็นแล้วนี่ นี่เห็นแล้วนี่
บ่ได้ไปไสแล้วบัดนี้
เอาเฮ็ด
อยู่เฮือนนี่
นี่ตักเอาอยู่
คันไปบ่ได้เด้ความมันย่างบ่ได้แล้วบัดนี้
เออ ประเทศไทยบัดนี้ ถอกลง
เนาะ
อยู่ในเฮือนเบิ่งเลยมา
ถอกลงบัดนี้
เชื่อ
ถอกใช่
กินข้าวแลงแล้วนี่นะ
นี่ถอกลงนี่
กินข้าวแรง
กินกับหยังอะนะ
แกงหน่อไม้
นี่ถอกลงนี่
อืม
นี่ถอกลงถอกถอก จ้า ตักไหมบัดนี้ ตักพี่
น่ะ
ถอกบัดนี้เอามาถอก
<coughs> มันเจ็บคอนี่ยังเจ็บคอไอ
ขี้จังเลมันยังติดอยู่มือนี่มันบ่ออก
ครับ
อืม
จับแล้วนี่
เออพี่น้องเอ้ยบ่าวหมุงกับจินดาหน่อย
ถอก จ้า
โอ้
ตักไหม
ยิ้วยิ้วสวัสดีป้าลุงแล้วเฮ้ยจับมือสวัสดีป้าลุงเอ้ย
สบายดีปลาลุงไว้ สบายดีปลาลุงนี่
สวัสดีป้าลุงสิ
ทุจ้าไว้ ทุ สบายดีปลาลุง
หาเกณฑ์ไอ้มุงเพิ่นว่ะ หากะลูกแต่ใครไอ้มุงกะ จนบ่ได้ไปซอยเวียกงานแจกเขานี่ก็ได้ ขาย
ตอนอยู่ตูบอะมันไข้แบบนี้อะพอมันหายมันลุกขึ้นไปเองบอกมันอะ พอเสื้อนี่มันบอกลุกขึ้นไป
ตักตักตัก ตักไหม
นั่งอยู่กับที่
อืม อืม
ถอก เอามาถอกนี่
เชื่อนี่นะบ่ลูก
บอกลุก
อืม ต้องได้อุ้มได้โซมเขานอนกับพี่น้องเอ้ยไปใส่ก็ยากลำบากแฮงกะ
ตอนมันเป็นเมื่อก่อน
ตื่มพี่น้องเอ้ย
ข้าวปลามันกินได้มารอบนี้ข้าวปลาหมดกิน
จินดาก็ได้แต่ลิ้นแท้นี่แหละจินดาเอ้ย ไปใช้น่ะไปเด้อเพื่อนนางเอ้ยนางเด้อเอ้ยนางสิเมื่ออะไรนี่ ไปแล้วผลไปแล้วอะ
ไปเล่นดิน ไปเล่นดิน
เอ้ย
ไปดูมาดี
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่อีกคลิปหน้าพี่น้อง
เอามาเทเอามาเท เอามาถอกสิ
สบายดีเบิดสมองสุบอนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าสบายดี